ชื่อกระบี่ เอฟซี ชื่อดังเรื่องของลูกหนังตั้งใจเราได้ ไม่มีที่ท้อใจ
อินซีอันดามันกระบี่ เอฟซี ยอดทีมแห่งดินแดนด้ามขวานไทยกับผลงานในฤดูกาลนี้ที่โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยม คว้าแชมป์โซนภาคใต้ได้ตั๋วไปรอบแชมเปี้ยนลีก มีลุ้นเลื่อนชั้นสู่ดิวิชั่นหนึ่งด้วยผลงานแข่ง ยี่สิบสี่ นัดมี สี่สิบเก้า คะแนน ชนะ สิบสี่ เสมอ เจ็ด แพ้เพียง สาม นัด ซึ่งนักเตะและกองเชียร์ชาวกระบี่ทุกคนอยากเห็นกระบี่ขึ้นสู่ดิวิชั่นหนึ่ง แฟนคลับกระบี่ เอฟซี ที่เพิ่งเริ่มก่อตัวขึ้นมาตามเชียร์ทีมฟุตบอล แม้จะมีกองเชียร์ไม่มากนัก แต่ทุกคนก็มาเชียร์กันด้วยใจจริงๆเชียร์ไทยไชโยวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสบรรยากาศการเชียร์ของแฟนคลับกระบี่ เอฟซี
ความฝันอินทรีอันดามันมุ่งมั่นตลอดมา กระบี่เอฟ
กลับมาช่วงที่ สาม ของรายการเชียร์ไทยไชโยครับผมอย่างที่เกริ่นไว้ในช่วงที่ สาม ว่าจะพามาชมบรรยากาศการเชียร์ของกองเชียร์กระบี่ เอฟซี ครับติดตามบรรยากาศการเชียร์สุดมันของอินซีอันดามันได้ข้างหลังนี้ได้เลยครับ
แข่งขัน ขอบอลทุกคนมั่นใจฝีมือพอได้ใครก็รู้กัน
แฟนคลับกระบี่ครับจะรวมตัวกันเชียร์ทีมรัก เมื่อถึงเวลาแข่งทุกคนจะแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน ทั้งแกนนำและก็กองเชียร์
พอเรามาเชียร์ พอเรามาเชียร์ พอเรามาเชียร์กระบี่ เอฟซี พวกเรามาเชียร์กระบี่ เอฟซี ประตู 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 กระบี่ กระบี่ กระบี่
กองเชียร์อินซีอันดามันมีกันทุกเพศทุกวัยครับ และออกลีลาการเชียร์ได้อย่างน่ารัก โดยเฉพาะกลุ่มน้องๆเด็กๆทั้งหลาย ด้านพงษ์พันธ์จีระวุฒิพงษ์แกนนำเชียร์กล่าวถึงเอกลักษณ์การเชียร์ของกระบี่ว่า คือการเน้นสปิริตในการเชียร์
เริ่มจากที่ผมมาดูกันก่อนนะฮะก็ไม่กี่คนกัน แล้วก็ ผลงานทีมก็เริ่มดี แล้วก็อยากให้ ฟุตบอลมันดีก็อยากให้กองเชียร์มันดี ผมก็เลยเริ่มต้นจาก Facebook กันก่อนทำจากกลุ่มกันเล็กๆ จากกัน ยี่สิบสามสิบ คน แล้วตอนนี้เรามีกันอยู่ประมาณ สี่ร้อย กว่าคน ก็อาจจะเข้ามาในสนามไม่ถึง แต่ว่าก็ ก็พอสมควร ผมเชื่อว่าฤดูกาลหน้าก็คงจะ ดีกว่านี้เยอะ ครับผม
แนวทางต่อไปในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับกองเชียร์
ก็คงรูปแบบคงยังจะเหมือนเดิมก่อนนะฮะ เชียร์บนความมีสปิริตนะฮะ ทั้ง เราในบ้านและนอกบ้านครับผม
ครับผมแล้วมีการพูดคุยกับทางสโมสรยังไงบ้างครับเรื่องการเชียร์
ครับผมทางทางสโมสรเองเนี่ยก็ให้โอกาสเราแล้วก็ อยากให้ทุกคนได้มีมีส่วนร่วมฮะ แล้วก็ ส่วนเรื่องสโมสรจะช่วยเหลือพวกเราหรือว่าเรื่องเงินทองอะไรตรงนี้พวกเราจะดูแลกันเองก่อนถ้าเกิดมัน ใหญ่โตหรือว่าเพิ่มเติม ในการเป็นบินทีมเยือนก็สโมสรจะพร้อมที่จะช่วยเหลือเหมือนกัน
ทีเด็ดที่เป็นเอกลักษณ์ของกระบี่ เอฟซี ครับในการเล่นในบ้านที่ต้องมีแล้วทุกทีมต้องเกรงขามในการเชียร์
ครับผม ก็คงจะเป็นเสียงเชียร์แล้วก็กำลังใจนะฮะแล้วก็พวกสปิริต ผมก็เน้นกับน้องๆทุกคนในกลุ่มว่า คงจะไม่สโมสรโดนปรับเงินนะที่เน้นที่สุด ครับผม
ครับผมสุดท้ายนี้อยากฝากถึงอะไรชาวกระบี่บ้างครับผม
คือผมว่าถ้าเกิดเราได้เริ่มต้นเชียร์กันตั้งแต่ตอนนี้นะฮะตอนที่เราอยู่ในลีกภูมิภาคเนี่ย อนาคตเนี่ยถ้าเกิดได้ไปดิวิชั่นหนึ่งผมว่า คนในกระบี่อาจจะน้อยลงหรือมากขึ้น ก็อยู่ที่ว่า พวกผมมันอาจจะต้อง ทำการบ้านเหมือนเดิมผมผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันแต่ว่า เชื่อว่าถ้าเกิดดีหนึ่งแล้วเมื่อไหร่ก็คงจะ เหลืองทั้งสนามฮะครับผม
เชิญชวนชาวกระบี่หน่อยครับ
ครับผมผมก็อยากให้กระบี่ มันมีหลายอย่างนะฮะแต่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือทีมฟุตบอลเนี่ยอยากให้ทุกคนเข้ามาช่วยกันแล้วรีบมามีส่วนร่วมซะตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับผม
บรรยากาศการเชียร์ของแฟนอินซีอันดามันเป็นไปอย่างสนุกสนานส่งเสียงเชียร์ตลอด เก้าสิบ นาที สนามอื่นครับอาจใช้สาวสวยสร้างสีสันในสนามแต่ที่กระบี่ไม่เหมือนใครสีสันในสนามคือจะมีกองเชียร์หนุ่มผมยาวที่จะคอยกระตุ้นกองเชียร์กระบี่ทุกคนให้ร่วมใจกันเชียร์ผ่านประโยควลีเด็ดที่ว่ากระบี่ร่อยไหมที่หมายถึงกระบี่มันไหม
กระบี่ได้ไหม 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 พอเรามาเชียร์ พอเรามาเชียร์ พอเรามาเชียร์กระบี่ เอฟ ซี พวกเรามาเชียร์กระบี่ เอฟ ซี พวกเรามาเชียร์กระบี่ เอฟ ซี We come to cheer We come to cheer We come to cheer กระบี่ เอฟ ซี We come to
แฟนบอลกระบี่รุ้นไปกับทีมทุกจังหวะยิ่งเวลาที่นักเตะกระบี่ส่งบอลเข้าไปในตะข่ายเสียงเฮก็ดังลั่นทั่วทั้งสนามทุกคนดีใจกันอย่างสุดๆ
กระบี่เอฟซีพร้อมใจมีถ้วยบอลแห่งใดต้องชิงชัยไขว่คว้า เป้าหมายไม่เคยไกลสักคราเจ้าของฉายาอินทรีอันดา
ช่วงพักครึ่งแฟนบอลกระบี่ทำเซอร์ไพรส์ประธานสโมสรคุณสมเกียรติกิติธรกุลที่วันแข่งตรงกับวันเกิดพอดีเลยจัดของขวัญและร้องเพลงวันเกิดแบบประทับใจกันทั้งสนาม สิ้นเสียงนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนักเตะและสตาฟโค้ชกระบี่ เอฟซี จะเดินมาขอบคุณกองเชียร์ที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเขา เห็นบรรยากาศการเชียร์ของกองเชียร์กระบี่ เอฟซี แล้วบอกได้เลยว่าบอลนอกแค่สะใจบอลไทยมันจริงๆ แนะนำติดชมรายการเชียร์ไทยไชโยได้ที่อีเมล address เชียร์ไทย at live dot com
ได้ใครก็รู้กัน
นั่นก็เป็นบรรยากาศการเชียร์ของอินซีอันดามันกระบี่ เอฟซี ครับผมเห็นไหมครับว่าบรรยากาศการเชียร์ที่นี่ตื่นเต้นเร้าใจเป็นสีสันของภาคใต้ครับผมส่วนก็เป็นยอดทีมแห่งภาคใต้ครับวันนี้หมดเวลาของเชียร์ไทยไชโยแล้วครับสัปดาห์หน้าจะพาไปเกาะติดบรรยากาศการเชียร์แบบนี้ไหนอย่าลืมติดตามชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กระบี่ เอฟซีพร้อมใจมีถ้วยบอลแห่งใจต้องชิงชัยไขว่